Hello everyone สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้เรามาดูเนื้อหาในบทที่ เก้า นะครับ ใน แบบฝึกหัดที่เหลือนะครับก็คือ เก้าจุดสี่ กับ เก้าจุดห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เก้าจุดสี่ ก่อนนะครับ เก้าจุดสี่ นี้ก็คือ เขาให้เรา complete the sentences นะครับ ก็คือ เติมคำในประโยคต่อไปนี้นะครับ use ใช้คำว่า have has don't have แล้วก็ doesn't have นะครับ อ่ามันก็คือ อะไรดีแล้วเนี่ยอ่าก็คือ have has แล้วก็ปฏิเสธของมันนะครับ อ่าเราก็ทำเลย เดี๋ยวนะครับใส่ตัวเลขก่อน อ่าข้อหนึ่งนะครับ Sarah doesn't have a car Sarah ไม่มีรถนะครับ She goes everywhere by bike เธอไปทุกที่หรือเธอไปไหนต่อไหนนะครับด้วยจักรยาน ข้อสองนะครับ อันนี้เขาเติม doesn't have ใช่ไหมครับ ข้อสอง they like animals they have พวกเขามีนะครับ three dogs and two cats ก็เป็นการใส่มีไม่มีไปนะครับ ข้อสามนะครับ Charles isn't happy Charles ไม่ค่อยมีความสุขนะครับ He a lot of problem นะครับก็คือเขา a lot of problem ก็ปัญหาเยอะมากนะครับก็คือ he มีนะครับ he has a lot of problem ถัดมาข้อสี่นะครับ they are always busy พวกเขา วุ่นยุ่งอะไรนะยุ่งอยู่เสมอนะครับ They much free time พวกเขาจุดเวลาว่างมากนะครับ คือพวกเขาไม่มีเวลาว่างมากนักนะครับนั้นเราก็ต้อง don't have ใช่ไหมครับ much free time ข้อห้านะครับ what's wrong what's wrong ก็คือมันแปลว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้หรือมีปัญหาอะไรนะครับ เกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับเกิดอะไรขึ้นดีกว่า I sometime in my eye นะครับ I something ฉันจุดๆบางอย่างอยู่ในในตานะครับ ก็คือ I มีบางสิ่งอยู่ในตาก็คือ I have หกนะครับ uh, where's my pen นะครับ ปากกาของฉันอยู่ไหนนะครับ I don't know อ่าแล้วก็ฉันไม่รู้นะครับ ฉันไม่มีมันก็คือ I don't have it ฉันมันไม่ได้อยู่กับฉันนั่นแหละแต่ฝรั่งเขาพูดว่าฉันไม่มีมันนะครับ ข้อเจ็ด Amy wants to go to the concert นะครับ เอมี่อยากไปคอนเสิร์ตนะครับ but she แต่ไม่มีเธอไม่มี a ticket หรือตั๋วนะครับ ก็คือเธอไม่มี คือเธอไม่มีตั๋วนั่นเองนะครับ เธอไม่มีตั๋วก็เราต้องพูดว่า she doesn't ไม่ใช่ don't แล้วนะครับ doesn't have a ticket แต่เธอไม่มีตั๋ว ครับ อันนี้ก็ เก้าจุดสี่ ถัดมานะครับ มาดู เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า ให้ทำอะไรนะครับ เก้าจุดห้า คือ complete sentences นะครับ เติมคำในช่องว่าง use have has got แล้วก็ haven't and hasn't got นะครับ อันนี้คือใช้ have had แล้ว have และ has got แล้วก็ปฏิเสธของมันนะครับ คำที่ให้เติมก็คือ six leg นะครับ a key สี่ขา a key คือกุญแจหนึ่งดอกใช่ไหม a headache นี่ใช้ไปแล้วไม่ต้องเอามานะครับ a lot of friend แล้วก็ a job แล้วก็ a job คืองานนะครับ much time เวลาเวลามากนะครับ อันหนึ่งนะครับทำให้ละ I am not feeling very well ฉันรู้สึกไม่สบายนะครับ I I have got a headache ครับใช้ have got จริงๆมันก็ใช้ have ได้นะแต่เขาใช้ have got เติมให้เรานะครับ ข้อสองนะครับ everybody like Tom จริงๆจะใช้ have หรือ have got ก็ได้นะครับ he จุดๆทุกคนชอบเขาใช่ไหมครับแปลว่าเขามีเพื่อนเยอะนะครับ ก็คือ a lot of friends นั่นแหละนะครับคำกริยาที่ว่ามีเพื่อนก็คือ has อ่าเติมเลยก็ได้ a lot of friends นะครับ he has a lot of friends ข้อสองนะครับ she can't open the door นะครับ เธอเปิดประตูไม่ได้ she คำที่เอามาใช้ที่น่าจะใช้ได้ก็คือ a key นะครับ คือเธอไม่มี เธอไม่มีกุญแจนั่นเองนะครับ she อ๋อ โอเค คือถ้าจะใช้ don't have ก็ได้นะ แต่เขาเขาเขาไม่มีตัวเลือก don't have ให้นะครับดังนั้นให้เราปฏิเสธโดยใช้ she has จะเป็น hasn't got นะครับอ่า she hasn't got a key อ่าโอเค ข้อสามนะครับอ่า she can open the she can open the door ไหมอ่าข้อสี่โทษทีข้อสี่ข้อสี่นะครับอ่า quick เร็วอ่าเร็วหน่อยนะครับ we อ่าเร็วๆหน่อยเราก็คือ we much time นะครับอ่าเวลามาก ก็คือไม่มีเวลานะเวลามากนะครับ แต่ว่าเวลาปฏิเสธต้องใช้อ่า have got นะครับ much time เราไม่มีเวลามากนัก ข้อห้านะครับอ่า an insect an insect ก็คือ have นะครับอ่า six leg แมลงหรือแมงเนี่ยอ่าแมลงใช่ไหมอ่าแมลงมีหกขาแมงมีแปดขาอ่าอันนี้ก็เป็นแมลงนะครับแมลง has ใช่ไหม an insect เป็นคำอ่าอะไรนะเป็นเอกพจน์นะครับ has six leg นะครับแมลงมีแมลงมีแปดขาอ่าแมลงมีหกขาหกอ่าข้อหกนะครับข้อหก I am unemployed นะครับ I am unemployed คือฉันว่างงานนะครับอ่า un unemployed ก็คือสิ่งที่เหลืออันเดียวคือ job ใช่ไหมครับ ฉันไม่มีงานนั่นแหละครับ I ใช้คำ have นะครับ I ใช้กับ have got นะครับ a job อ่าครับ อันนี้ก็เสร็จไปแล้วข้อ เก้าจุดห้า นะครับ ครับก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากกลุ่มที่ผมทำขึ้นนะครับ กลุ่มอ่า Open Group นะครับ ที่อยู่ใน ไลน์ อยู่ในลิงก์นะครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ของวิดีโอคลิปนี้ใน YouTube นะครับ ถ้าท่านสนใจอยากติดตามหรือพูดคุยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถจะเข้าไปคุยกันในลิงก์นี้ได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ Goodbye.